当山河破碎，大风飘雪，我陪你；半生漂泊，浮生未央，我伴你。
รอแอรอแอมี่มาแล้วครับ เอาใจคนที่ชอบเมนูเส้นครับ วันนี้จะพามารีวิวเย็นตาโฟสามพี่น้องถนนดีบุกจังหวัดภูเก็ตครับ เป็นร้านดั้งเดิมเปิดมาแล้วกว่า 56 ปีครับ วันนี้มาลองเย็นตาโฟเส้นใหญ่ครับ ที่ร้านก็จะให้เครื่องแน่น ๆ แบบนี้เลยครับ เป็นเย็นตาโฟแบบจีนๆนะครับ น้ำเย็นตาโฟทำเองเป็นสูตรของทางร้านครับหมีแอบถามอีมาแล้วนะครับว่าสูตรอร่อยนี้ทำยังไงอีไม่บอกครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับเย็นตาโฟสามพี่น้องว่าจะแตกต่างและอร่อยกว่าที่อื่นยังไงครับสำหรับคนที่ชอบกินรสจัดนะครับสามารถปรุงเพิ่มตามใจชอบได้เลยครับ เวลาสั่งเย็นตาโฟทำไมต้องสั่งเส้นใหญ่ครับมีใครเป็นแบบนี้บ้างครับลองคอมเมนต์มาหน่อยนะลองคำแรกนะครับเป็นเย็นตาโฟแบบจีนๆเค็มๆหวานๆนะครับไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับที่สำคัญที่นี่ให้เครื่องเยอะมากๆครับใครเคยมากินร้านนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
但你回眸的一种温柔，拥我入怀。
แปะคนนี้จะเป็นน้องของอีทั้งสองคนที่อยู่หน้าร้านนะครับจะเป็นคนรับออเดอร์และนำมาเสิร์ฟครับ
เขาเรียกถนนอะไร
ดีบุกปิดทุกวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าบางทีติดธุระก็หยุดเหมือนกันค่ะเปิดนี่ตอนเช้าก็9
ก็หยุดเหมือนกัน
โมงเช้าตอนเย็นก็6 โมงค่ะ
终身我陪你，跨越万般简单，现实我伴你。哪怕。